ประกาศ คณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ฉบับที่สอง เรื่อง ห้ามการเคลื่อนย้ายกำลังทหาร ให้ทหารทุกนาย ไปรายงานตัวณต้นสังกัด และห้ามเคลื่อนย้ายกำลังออกจากที่ตั้งปกติ โดยเด็ดขาด ถ้าไม่ได้รับคำสั่งจากคณะปฏิรูปการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประกาศในวันที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินหัวหน้าคณะปฏิรูปการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตย โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง ประกาศ คณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ฉบับที่สอง เรื่อง ห้ามการเคลื่อนย้ายกำลังทหาร ให้ทหารทุกนายไปรายงานตัวณต้นสังกัด และห้ามเคลื่อนย้ายกำลังออกจากที่ตั้งปกติโดยเด็ดขาด ถ้าไม่ได้รับคำสั่งจากคณะปฏิรูปการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประกาศณวันที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน หัวหน้าคณะปฏิรูปการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตย